ดวงรายวันคนวันอาทิตย์ สามสิบ มิถุนายน การงานวันนี้ทำกับคนรู้จักคนคุ้นเคยทำกันเป็นกลุ่มเป็นทีม การงานนั้นวันนี้ขยันขันแข็งสู้งาน สู้ปัญหา แต่วันนี้จะเจอพบอุปสรรคหลายอย่างนะครับ ทั้งอุปสรรคที่คาดคิดไว้และไม่ได้คาดคิดไว้ อุปสรรคเรื่องการติดต่อการสื่อสารการเดินทาง รวมถึงเกณฑ์การถูกใส่ร้ายป้ายสี ดิสเครดิตต่างๆ ควรระวังอย่าใจร้อนอย่าใจเร็ว การมีสติและแก้ปัญหาได้ถูกต้อง คือทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ในด้านการเงินนะครับ วันนี้มีภาระค่าใช้จ่ายมาก หมุนซ้ายออกขวา ค่าใช้จ่ายที่ไม่ดันคาดคิดไว้ วันนี้จะรู้สึกเหนื่อยและเครียดกับมัน ส่วนในด้านความรักนะครับ ควรระวังเรื่องปัญหาปากเสียง การทะเลาะเบาะแว้งมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้หากเราใจร้อนใจไวใจเร็ว ภาพรวมคะแนนในวันนี้นะครับ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนสีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ สีที่ดีวันนี้คือสีโทนน้ำเงิน ชมพู โทนแดงนะครับ แล้วก็โทนน้ำตาลเข้ม เป็นสีมงคลเสริมดวง เสริมโชค เสริมลาภความสำเร็จในวันนี้ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า สำหรับวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีในวันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับผม อันนั้นคือการปล่อยนกปล่อยปลา การไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ เป็นการให้ชีวิตใหม่ เปิดชีวิตใหม่ ทำให้จิตใจเรานั้นเป็นสุขและสบายใจด้วยครับ ส่วนเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือ สอง และ สาม นะครับ ส่วนเลขรองนั้นคือ เก้า และ ศูนย์ เลือกจากหลักโหราศาสตร์ ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขมากๆทุกๆท่านครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ